สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับช่องโกโก้ อิสานสำราญกับพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียพี่น้องมาม่าเผ็ดมาเลเซียคือเก่าคือเดิมพี่น้องวันนี้สิพากินกับหมูหม้อคอพี่น้องหมูแต่ละคนแนะนำตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับมานะครับ
สวัสดีครับบีนะครับ
สวัสดีครับแฟมนะครับ
สำหรับเจ้าของช่องก็ต้องแนะนำตัวนะพี่น้องเห็นกันซื้อเทียซื้อคลิปกสิมีก็คือแบบว่าผู้ใดชนะพี่น้องผู้ใดชนะมื้อนี้ก็สิได้แบบว่ามีสิทธิ์ที่สิเลือกสิมีสามตัวเลือกก็คือ น้ำเป๊ปซี่น้ำเป๊ปซี่แล้วก็นมพี่น้องแล้วก็น้ำเปล่าผู้ผู้ที่ชนะผู้แรกก็คือสิมีสิทธิ์ที่สิได้เลือกครับแต่ว่าผู้สุดท้ายก็คือผู้ที่แพ้สิบ่มีสิทธิ์ที่สิได้เลือกอย่างเลยพี่น้องครับ
ไปไปดูเลยครับ
กะสิฮอดขั้นตอนของการใส่พริกพี่น้องพริกอันที่มันเผ็ดๆนี่ แต่ว่าเส้นมันแบบอู้มึงเจ้าบังดูขอได้ขี้กระเดียด มาครับพี่น้องมา เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบกันนะครับ
ที่เห็นจ่าๆเลย
เทเห็นเลยนะครับ
แค่กลิ่นก็ออกแล้วอ่ะ
มุจะ
อืมกลิ่นแรงมาก
มุจะมากินแบบพี่น้องมันแสบอยู่ไม่ทางแบบกินแล้วมันก็แสบท้องยาวนะ
เง่าเง่าแปลว่าอะไรครับ
มันแสบท้องแห้งอะไรประมาณนี้
คน
พี่น้องเข้ากับสีข้นแบบนี้ข้นโคเล่โคเล่โคเล่เอาให้มันเข้ากันนะครับ
อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวรอสัญญาณจังหวะคนก่อน
ป้าดพี่น้องมันสิเผ็ดครับอยู่เด้มันห่อนเนาะเพื่อมันห่อนไหมผมนะบุดู ชีวิตเด็กหอก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องย่ามไปกินเราเนาะ แบบว่ามีเงินกินบ่มีเงินกินข้าวก็สิแบบมาม่าพี่น้อง ต้มไข่บ่มาม่าบ่
กินแรงมากเลยกินแรงมากเลย
แพงอยู่นะมาม่าเนี่ย
ป้าดกินมาแล้วป้าด
ไปเริ่ม ไม่ต้องไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งกินแบบเรื่อยๆ
เออบ่เรื่อยๆเด้อ
ใครให้หมดก่อนให้หมดคนแรกก็ชนะนะ
มา
ใครจะทนได้นะ
มาเลยครับ
ไปเริ่ม ไป
อืมก็แซ่บอ่ะ
อืม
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 มามามาว่ะมาว่ะ
อืม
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 มาว่ะเว้ย
ขอพ่อแพ้เขาหรอพี่น้อง ไปแล้วมาจานมาเลย อืม
โอ้
อย่าว่าหมดเลย
อ่า
อืม
ก็แบบสูตรเส้นก็แบบ
อืมพี่น้องมึงปากเขาเลย
แสบตา แสบตาเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่ไหวว่ะ
กินมาได้กับมักพี่แข็งเอาเหรอพี่น้องเอ้ย
เสียบคอเลยว่ะ
สิเบิร์แล้วพี่น้องสิเบิร์แล้วขอลองฟังกินให้กินซ่าเนี่ยมันมันตีตัวพี่น้องฮะ อืม อืม
จะหมดยัง
แต่ฮะ อืม เพื่อนมานำนะครับตอนนี้
หมดแล้วครับ
อืม เลือกเลยครับจะเอาอะไร
นมแก้เผ็ดอย่างดี ดีที่สุดแล้วตอนนี้ โอ้ยเผ็ด
ขนาดเป็นผู้ผู้ที่สองพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย ขอน้ำเปล่า
อืมน้ำตาแตกว่ะ
พี่น้องเขาจะมาเบิ่งปฏิกิริยาผู้คนกินผู้ทายไปดิ
อืม
เออ เออ ดูน้ำตาไปเลย
อืม
เผ็ดย้อนหลัง
ได้แล้ว
พี่น้องเขาจะมาเบิ่งปฏิกิริยาของหมู
เออ
โอ้
เออ
รู้สึกไงครับ
น้ำตาแตกเลยครับ
โอ้ไม่ไหว
น้ำตาแตกเลยพี่น้อง
เออ
ขนาดครับเดี๋ยวได้นี่พี่น้องโอ้มันตีมันตี
ตอนแรกว่าจะไม่เผ็ด
เออ งือเลย
หือไม่เกี่ยกูแกบ่สุบ บ่ไหว
น้ำเปล่าก็เอาไม่อยู่อ่ะ
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
โอ้
สตรอเบอรี่
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ สงสารเพื่อนมากเลย
ใครใครใครเผ็ดใครใครแพ้
โอ้
ให้มันกินหน่อยสงสารเพื่อน
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว เออเผ็ดจริง
ให้มันกินเลย
เอาเหรอ
เออไม่ไหวไม่ไหว
โอ้แม่ ดูต้องดูใกล้ๆ
เลี้ยตัวงูพี่น้องมันสิมันสิชวกกูเดี๋ยวนี้
ดูใกล้ๆแบบ
เอาตา
ไปพี่น้อง
โอ้เผ็ดอีหลีอ่ะ
เออ
โชว์โชว์หม้อหน่อยครับโอ้ย
โอ้แตกแล้ว
เออ เออ
ไม่ไหว
ตายแล้วกูเพื่อนกูคู่กูแล้วตาย
เป็นไงครับเป็นไงครับ อืม
โอ้ไม่ไหว
ขอ สามารถความรู้สึกหน่อยครับ
สามารถความรู้สึกนะครับ
เป็นยังไงครับ
ดูหน้ากันเลยนะครับ
มันเผ็ดจนเราบ่ออกพี่น้อง เผ็ดได้เผ็ดขาด
ชาอ่ะปากชาเลย
ช้าดิ
เอ
เอาเลยว่าเผ็ดไม่
อ
หน้าไม่
บอกแล้วว่าเผ็ดอะไรเลยดิ
ฟ้าเผ็ดแห้ง
เป็นไงมึงจือวอ
ชา
จือวอ
ป้ามูก็สิกินเผ็ดบ่ได้เลยพี่น้องน้ำตาแตกนะ น้ำตาแตกตาแตนไหมคอยว่าคอยอัน
อ๋อ เปิด
คอยว่าคอยอ่อนแล้วเด้ มันก็สิเผ็ดแห้งอยู่ล่ะพี่น้อง
อ๋อ
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้งคอยว่านี่ โอ้ย
เผ็ด
ไม่มีทิชชู่หรอ
จากหน้าขาวตอนนี้หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
เผ็ดแห้งพี่น้อง สี่ครับเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยอะไรออกเลยอะเหงื่อตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรนะ
เลยเยอะเลย
เฮียเฮียพี่น้องเฮีย
เออ
เฮียยวนอยู่ยังกับเขาเอิญ เขาเอิญนะวะ
เผ็ด
เบิร์ดเบิร์ดสุครับด้วยพี่น้อง ยอมรับว่า เผ็ดแห้ง สัมผัสก่อนเคยกินมาก่อนปะครับ
คือแบบมาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดเกาหลีสู้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้มันเท่าไหร่นะ
อันนี้ร้านสโควิล
แมน
มาม่าเผ็ดประมาณหมื่นมั้งแค่หมื่นหมื่นกว่าๆอันนี้แบบเป็นล้านอ่ะหลายเท่า
อืม มันเผ็ดสุด มันเผ็ดแบบ
สิบซองอ่ะสิบซองอ่ะ
เลยอ่ะ
พี่น้องแม่มันเผ็ดแห้งอีหลีบักพี่แบบยังไม่ไปกินตำฮงกับว่าเผ็ดป่านนี้ไหมเนาะ สังเกตว่า
สิบเมตรยี่สิบเมตรไปน่ะ
อืม สัมผัสความรู้สึกนะครับกินเทื่อแรกรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้ไม่ไหว
น้ำตาแตกหมดเลยอ่ะ
โพสเปเปอร์
ไม่ไหวอ่ะ
มาม่าผีบอก
ปกติเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
กินเผ็ดมากด้วยอ่ะ
โอ้ตอนนี้อันนี้ไม่ไหวจริงๆ
มันเกินมันเกินกำหนดที่แบบเขาสิรับได้พี่น้อง เอาสิพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิแบบ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังพี่น้องเบิ่งพี่น้องอยากเบิ่งอีหยังแบบในรูปแบบใดพี่น้องก็ รอท่าติดตามได้เลยครับสำหรับผู้ใดอยากติดตามช่องโกโก้ อิสานสำราญกับพิมพ์ไปในช่อง YouTube นะครับโกโก้ อิสานสำราญมันก็สิขึ้นมาพี่น้องคอยสิ แปะลิงก์ไว้อยู่เดี๋ยวอีกบ่โดนข้อยก็สิลงโฆษณาแล้วพี่น้อง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ